เปิดชื่อเมืองยอดฮิตในยุโรปที่มีโจรขโมยสูง แต่เมืองโนเนมที่ดูน่ากลัวกลับมีโจรขโมยต่ำ เดี๋ยวลิงก์ข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็เป็นการประชันกัน เมืองที่เรามองว่าเจริญศิวิไลคนชอบไป แต่มีอัตราการปล้นชิงทรัพย์สูง แต่ว่าเมืองยุโรปซึ่งก็ยุโรปเหมือนกัน แต่เป็นยุโรปทางตะวันออกที่คนมักไม่ค่อยไป เพราะกลัวว่ามันจะอันตรายไหม มันนู่นนั่นนี่ไหม เพราะมันดูเหมือนไม่น่าจะเจริญ แต่กลับมีอัตราโจรขโมยต่ำนะ ถ้าตามในข่าวนี้ เพราะเขาเป็นการจัดลำดับให้คะแนนไว้ไง ก็คือคงมีการเก็บสถิติ แล้วก็ประเมินเป็นคะแนนไว้ ปรากฏว่าคะแนนต่างกันเป็นสิบเท่าเลยทีเดียว เอาชื่อก่อนเลย ห้าเมืองยอดฮิตในยุโรปที่มีอัตราโจรขโมยสูงที่สุด บางชื่อเราก็ไม่ทันคิดนะ เอาเหรอ เออ อันดับหนึ่ง เบลเยียม ก็คงไม่พ้นบรัสเซลเมืองหลวง คะแนนมาสูงสุดเลยจำคะแนนไว้คร่าวๆแล้วกัน แปดสิบถึงร้อยอ่ะนะ เออ เบลเยียม หนึ่งร้อยสอง สเปนนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว เก้าสิบหก โปรตุเกส แปดสิบเจ็ด สวีเดน เนี่ยไม่ทันคิดเลย สวีเดนด้วยเหรอ แปดสิบสาม ลักเซมเบิร์ก เจ็ดสิบห้า ก็ได้ยินว่าลักเซมเบิร์กก็แพงอยู่นะ นั่นคือเมืองยอดฮิตที่มีอัตราโจรขโมยลักทรัพย์สูง ส่วนเมืองเหล่านี้เป็นเมืองยุโรปตะวันออกที่อยู่นอกเขตเชงเก้น คนไม่ค่อยไปกัน คือก่อนโควิดเราก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยกล้าไปด้วย กลายเป็นว่าพอช่วงโควิดปุ๊บ อ่า เราไม่มีทางเลือก เราก็จะอยู่ยาว แล้วก็มาพักวีซ่าอยู่กับประเทศพวกนี้ ก็ไม่ได้น่ากลัว เมื่อกี้ให้จำไว้ แปดสิบถึงร้อย ใช่ไหม ต่ำยังไม่น่าเชื่อ แอลเบเนีย นะ คนไทยได้ฟรีวีซ่า เก้าสิบ วันด้วยนะ วงเล็บแต่ต้องเช็คดูก่อน เพราะว่ามันไม่ได้ได้ตลอดไง ว่าเขาให้ช่วงไหนบ้าง สามจุดเจ็ด คะแนน เมื่อกี้นี้ แปดสิบถึงร้อย เลยนะ ต่างกันเป็นหลายสิบเท่าเลย มอนเตเนโกร เจ็ดจุดเจ็ด คะแนน อันนี้ทะเลสวย โคโซโว เก้าจุดสี่ อันนี้ยังไม่เคย แต่ดูชื่อเหมือนน่ากลัวนะ โคโซโว เหมือนมีสงครามอะไรไม่รู้ใช่ไหม แต่ขโมยน้อยมาก เซอร์เบีย สิบเอ็ดจุดเก้า เป็นเป้าหมายหนึ่งที่คิดจะไปสักวันหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เหมือนจะขึ้นชื่อ แต่กลับน้อย เทอร์คีเย คือตุรกี สิบสองจุดแปด เอ้า ไหนมีคนบอกว่าตุรกีมีขโมยเยอะ แต่นี่คือเป็นการเฉลี่ยทั้งประเทศละมั้ง เราก็อาจจะต้องมาดูที่เมืองยอดฮิตของเขา อย่างอิสตันบูลหรืออะไร แต่เราก็ไปมาแล้วนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คะแนนนี้เขาวัดจากเป็นการเพิ่มขึ้นเรื่องของอัตราการโจรกรรมที่เพิ่มขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา คือเป็นข้อมูลอัปเดตแหละ ไอ้ที่เคยล่ำลือกันนั้นก็คงเป็นข้อมูลที่เก่าแล้ว อันนี้เป็นการจัดอันดับของทางการของอเมริกาเขากำหนดรายชื่อปลอดภัยที่สุดที่คนประเทศเขาจะไปเที่ยวได้ ก็มีแต่ยุโรปทางตะวันออกคือคือยุโรปเชงเก้นนี่ไม่ได้พูดถึงอ่ะนะก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขานะสำหรับคนอเมริกันก็คือโครเอเชียก็อยู่ทางยุโรปตะวันออกเหมือนกัน ไอร์แลนด์อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆอังกฤษเขาบอกว่าเป็นเมืองน้องสาวของอเมริกาคือจริงๆก็มีคนเชื้อสายไอริชก็ไปอยู่อเมริกาเยอะใช่ไหมแล้วก็จอร์เจียอันนี้จะอยู่ข้างๆตุรกีซึ่งเป็นเมืองที่ถือว่าปลอดภัยมากสำหรับคนอเมริกันแต่น่าประหลาดใจมากเมืองทางด้านของตะวันตกกลับมีเรื่องของอาชญากรรมเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เอาต้องบอกไว้ก่อนข้อมูลล่าสุดนี้ก็คือเป็นข้อมูลของปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็คาบเกี่ยวกันพอดี สองพันสิบเก้า ก็คือการท่องเที่ยวพีคสุดเลย เอ่อแล้ว สองพันยี่สิบ ก็มีโควิดมาแต่ของ สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง นี้ข้อมูลยังไม่ออก ในขณะที่ทางตะวันตกมีอัตราเรื่องของการลักทรัพย์เพิ่มขึ้นแต่ว่าทางตะวันออกกลับมีแนวโน้มที่ลดลงใช่ไหมตัวเลขต่างกันเป็นสิบเท่าที่เป็นคนขโมยเนี่ยไม่ใช่คนท้องถิ่นหรอกก็ต้องเป็นคนมาจากประเทศอื่นๆอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องเลือกสถานที่ยอดฮิตที่มีคนไปเยอะๆอยู่แล้วส่วนประเทศทางยุโรปตะวันออกนั้นก็มีคนไปน้อยขโมยก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมหากินไม่ค่อยได้ก็ต้องมาที่ที่คนพลุกพล่านอยู่แล้ว แล้วก็ต่อให้เป็นยุโรปตะวันออกก็ยังใช้บัตรเนี่ยเหมือนจะมี ไอ ดี card ที่เดินทางเข้าทางเขตเชงเก้นได้โดยไม่เกี่ยวกับวีซ่าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็สามารถเข้ากันง่ายๆได้จากการเดินทางเท่าที่ออฟรู้มาก็คือคนจากยุโรปตะวันออกเนี่ยก็สามารถเข้าไปอยู่ได้แบบเก้าสิบวันได้ไม่ใช่อยู่ได้ถาวรแต่ก็อยู่ระยะสั้นได้ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าทางยุโรปตะวันออกนะที่ว่าคะแนนน้อยๆเนี่ยเป็นการลดลงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของวิกฤตด้านของโควิดนั่นแหละเพราะว่าปกติก่อนโควิดเนี่ยอัตราตรงนี้โดยเฉลี่ยน่าจะเฉลี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยทางยุโรปตะวันออกจะอยู่ที่สี่สิบ แต่ว่าให้ดูเมื่อกี้แล้วก็เหลือแค่เลขหลักเดียวหรือว่าสิบกว่าทั้งนั้นเลย แต่ถึงยังไงสี่สิบมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับพวกทางตะวันตกที่ห้าประเทศนั้นใช่ไหมที่บอกว่าแปดสิบถึงร้อยอะไรเงี้ยก็ยังต่างกันเป็นเท่าตัว อ่าถ้าพูดถึงเบลเยียมเนี่ยก็เมืองหลวงบรัสเซลส์จริงๆด้วยเพราะว่าช่วงก่อนโควิดนะนะก็มีการเตือนกันจากตำรวจนะเหมือนเวลาไปถ้าแถวสำเพ็งเยาวราชเนี่ยก็จะมีป้ายขึ้นเตือนไว้เลยว่าระวังโดนล้วงกระเป๋า อย่างเงี้ยอันนี้ก็มีคำเตือนเหมือนกันในบรัสเซลส์ ก็คือส่วนมากเป็นการล้วงกระเป๋าแล้วก็ขโมยมือถือ ส่วนอันดับสองกันอันดับสามที่มีโจรขโมยเยอะที่สุดเนี่ยอย่างสเปนก็คือเมืองหลวงมาดริดแล้วก็โปรตุเกสเนี่ยอันนี้ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นประเทศที่มีทะเลสวยซึ่งก็จะมีคนไปเที่ยวเยอะอยู่แล้วใช่ไหม แต่ช้าก่อนนะไม่ได้หมายความว่าห้าเมืองยอดฮิตนี่คือโจรขโมยเยอะแล้วมันไม่ปลอดภัยหรือเปล่ามันไม่ใช่นะคือไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยคือเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มยุโรปด้วยกันเอง นะถ้าเปรียบเทียบกับโลกภายนอกเนี่ยยังถือว่าปลอดภัย อย่างถ้าเปรียบเทียบกับอเมริกาเนี่ยอเมริกาเขามีอัตราฆาตกรรม ก็คือ สิบจุดห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน แต่ในขณะที่ของยุโรปเนี่ยมีแค่สองเท่านั้น ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสวีเดนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องฆาตกรรมจากการใช้ปืนอะไรอย่างนี้ แต่โดยรวมแล้วเรื่องของความปลอดภัยก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี สำหรับเพื่อนๆที่กังวลก็แล้วเราจะระมัดระวังตัวยังไงได้บ้างในเวลาที่เราไปเที่ยวนะ คือไม่ได้หมายความว่าเออไปไม่ได้นะยุโรปน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเทียบกับประเทศแถบ Southeast Asia นะเอาว่ายังปลอดภัยกว่ามากเลย เพราะว่าอันนั้นเขายังมีตัวเลขไงกลายเป็นว่า อ๋อทำตัวเลขมาคือเลยกลายเป็นไม่น่าไปไอ้ที่ไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่นี่คือไปได้เหรออย่างเงี้ยเหรอเหมือนกับขนมอ่ะหรือเครื่องดื่มอ่ะยี่ห้อนี้มีบอกแคลอรี่อุ้ยแคลอรี่เยอะจังเลยไม่กินไอ้ยี่ห้อที่ไม่ได้บอกแคลอรี่กินได้อ้าวเป็นงั้นไป อย่างแรกก็แค่ว่าเวลาที่เราไปสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเราจะรู้อยู่แล้วแหละที่เที่ยวยอดฮิตทั้งหลายก็ต้องมีคนพลุกพล่าน ให้เราระวังกระเป๋าตัวเองเอาไว้ ถ้าเป็นไปได้ให้เอามาคาดไว้ข้างหน้าเพราะว่าถ้าข้างหน้าเราเห็นอยู่แล้วจะล้วงมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็เวลามีคนมายื่นอะไรให้อ่ะก็อย่าไปรับจากเขาบางทีก็จะมาในรูปแบบของใส่ชุดตุ๊กตาอ่าอยู่ดีๆก็วิ่งมากอดคือไม่ได้บอกว่าเป็นงี้ทุกที่แต่หมายถึงว่าบางที่ก็เป็นหรือว่าที่ออฟเจอเองก็เลี้ยงนกแล้วก็ไปยืนถ่ายแล้วเขาก็จะมาเก็บตังค์ จริงๆของที่กรุงเทพก็เคยมีนะเมื่อก่อนพวกแจกสติกเกอร์ใช่ไหมก็แจกปุ๊บเสียตังค์ปั๊บอะไรอย่างงี้ก็คือสรุปว่าอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าแล้วก็ให้ระมัดระวังกระเป๋าที่เอามาเอามาคาดไว้ข้างหน้าก็ดีถ้าถ้าวงเล็บเฉพาะตอนที่เข้าไปตรงที่มีคนเยอะๆพลุกพล่านอย่างเช่นตามสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตหรือว่าเวลาลงในรถไฟ รถไฟใต้ดินหรือรถไฟไหนๆที่เห็นคนเยอะๆก็ระวังกระเป๋าตัวเองเอาไว้เพราะว่าไอ้ที่มีปัญหาคือคนที่ไม่ได้ระวัง นี่ก็คืออย่าใส่กระเป๋าเงินของเราไว้ในกระเป๋าหลังโดยเฉพาะที่ที่มีคนหนาแน่นที่มีคนมาใกล้พอที่จะมาทำเป็นมาชนเราได้แต่แต่อย่างที่บอกอะถ้ามันวงเล็บถ้าคนเยอะๆนะเออยังไงเขาก็เอาไปไม่ได้หรอกถ้าจะเอาไปได้ก็คือเราสะพายไว้ข้างหลังเสร็จแล้วก็มีคนทำเป็นมาชนเสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าเสร็จแล้วก็ล้วงไปเลย โอ้ตรงนี้ก็บอกนี่ไงแต่เขาพูดเฉพาะตอนอยู่ในรถไฟใต้ดินก็ให้แขวนกระเป๋าของเราไว้ข้างหน้า หรือถ้ากรณีนั่งถ้าดีก็กอดไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่กอดก็คือเอาไว้ตรงขาแล้วก็เอาขาบังเอาไว้คือเอาไว้ระหว่างขาแล้วก็เอาขาบังเอาไว้ แล้วก็ส่วนตัวที่ทำอยู่ก็คือถ้ามีเงินพกมาเยอะหรือมีบัตรหลายใบก็แบ่งๆไว้ใส่กระเป๋าเล็กๆแบ่งๆไว้หลายๆอันซ่อนไว้ตามจุดต่างๆในตัวหรือว่าในกระเป๋าเป้อะไรเงี้ยสมมุตินะบังเอิญหยิบไปได้เนี่ยก็หยิบไปได้แต่กระเป๋าย่อยอ่ะคือมันมีกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าย่อยหลายอันใช่ไหมก็ซ่อนไว้หลายที่อ่ะหยิบไปได้ก็อันนั้นอันเดียวแหละแต่ว่าอันอื่นก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ย้ำนะครับว่ายังไงก็ยังเที่ยวได้ แล้วก็ไปได้ทุกที่ถ้าเกิดเรามีความระมัดระวังวงเล็บ เฉพาะตอนที่รู้ตัวว่าไปที่ที่ยอดฮิตหรือว่ามีคนพลุกพล่าน แล้วก็เอากระเป๋ามาแขวนไว้ข้างหน้าก็เท่านั้น ครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ